สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ครับ วันนี้ผมก็มาทำงานครับ ผมมาเจาะความหนาของคอนกรีตครับ ดูว่าความหนาได้ตามแบบแปลนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตามแบบความหนา 15 เซนครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ สเตย์ที่ 10 ครับ เนี่ยเพื่อนๆ เจาะความหนายังบ่ทะลุเลยครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ เสียงเครื่องเจาะมันดังครับ นี่น่าถึงจับซ้ายแล้วครับ เพราะว่าสีทรายมันขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ตอนนี้เจาะขึ้นมาแล้วครับ เอา ล่างครับ
นี่ครับ โอเค ตลับเมตรวัดเลยครับผม ความหนาอยู่ที่ 18 นะครับ เนี่ยครับ ผู้รับจ้างกั๋วโดนรื้อครับ ก็เลยทำหนาเกินแบบ ในแบบเปิ้นหื้อ 15 เนาะ เนี่ยจะได้นี่ขูดขว้างวะ
เผื่อไว้ 3 เซน
เผื่อไว้ 3 เซน โอเคครับผม
ครับเพื่อนๆ ไอ้สเตย์ที่ 10 เฮาเจาะแล้วนะครับ ความหนาผ่านครับ เดี๋ยวเฮามาเจาะจุดต่อไปครับ สเตย์ 50 ครับ เดี๋ยวเฮามาดูกันเลยครับ
อ้าวครับผม จุดที่สองครับ ความหนาสเตย์ 0 บวก 0 50 ครับ ความหนาของคอนกรีตนะครับ 16 เกือบ 17 ครับ เทเกินเหมาะ อุดขว้างเดี๋ยว <laughs> เอาครับ เดี๋ยวมาดูครับ รอหยิบ รอหยิบ โอเค รอดตายฟิว
16 7 นะ
โอเค เดี๋ยวยัง
นี่นะครับ ความหนาผ่านครับ